ก็คงจะต้องให้ทางทีมงานได้ตรวจสอบติดตามนะครับ ว่าเรื่องของข่าวที่ออกมาเนี่ย ที่ไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนเนี่ยเป็นไปด้วยความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นไปด้วยความจงใจตั้งใจนะครับ แล้วก็คงจะต้อง มีการดูนะครับ ว่าเรื่องของมาตรการที่เราต้องมีการดำเนินการเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นไม่งั้นจะเกิดความตื่นตระหนกนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดความตื่นตระหนกเกิดความไม่แน่ใจเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอปายครับ
ถ้าเจอเขาเจตนาครับท่านผู้ว่าจะดำเนินการยังไงครับ
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ เพราะว่ามีเรื่องของพรบไซเบอร์อยู่แล้วนะครับ ที่ได้มีการกำหนดเป็นมาตรการที่จะดำเนินการตามแนวทางนะครับ ที่ได้มีการกำหนดไว้คงเป็นไปตามกฎหมายครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านผู้ว่า
เป็นชาวไทยเองรวมถึงที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ส่วนเรื่องของข่าวที่ออกไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่มีความคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ ซึ่งทางผมนะครับรวมถึงทางทีมงานเนี่ยในความเป็นทีมแม่ฮ่องสอนก็ได้พยายามช่วยกันชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ แล้วก็ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุด แต่ว่าบางครั้งนะครับ บางครั้งอาจจะมีบ้างที่มีบางข่าวบางกระแสออกข่าวคลาดเคลื่อนเกินความเป็นจริง ซึ่งตรงนี้ทางส่วนราชการต้องไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ในส่วนของการที่เราจะต้องสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยก็ต้องอาศัยหลาย ๆ ส่วนประกอบกัน ทั้งส่วนราชการที่มาในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะครับ ทางกรมน ทางททท.นะครับ รวมถึงทางพื้นที่เองนะครับ ทางอำเภอปายเนี่ยก็ต้องช่วยกันให้ข้อมูล ขณะเดียวกันก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้มาช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารที่เป็นไปด้วยความถูกต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ที่เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้ระเบียบกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวเนี่ยต้องให้มีมาตรการที่เหมาะสมนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ เรื่องของการจราจร เรื่องของการจัดกิจกรรมสันทนาการ แล้วก็เรื่องของการสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมครับ
ประเด็นนั้นมาอันนี้เราได้มีการจัดวางกำลังในการดูพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอปายอย่างไรครับ
ครับ หลังจากมีประเด็นนะครับ ความเดือดร้อนนะครับ ปรากฏตามสื่อต่างๆนะครับส่วนตำรวจภูธรนะครับก็ได้มีการ จัดกำลังนะครับเสริมนะครับ จุดที่สำคัญนะครับคือ ถนนคนเดินนะครับแล้วก็สถานที่มีการรวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับทุกอย่าง อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยครับพื้นที่มีความเรียบร้อยปลอดภัย
เราใช้กำลังคนประมาณกี่นายในการดูแลนักท่องเที่ยว
ก็ณเวลานี้นะครับเราจัดไว้ประมาณ200นาย
ท่านผบ.ตร.มีกำชับอะไรเป็นพิเศษ
ในส่วนท่านผบ.ตร.ครับ
ประมาณเท่าไหร่
คือโดยสัดส่วนภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเอาเป็นภาพรวมของทั้งจังหวัดก่อนนะครับก็มีอัตราการขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นตัวเลขที่เราติดตามข้อมูลนะครับยังไม่ได้เป็นตัวเลขที่ได้รับการประกาศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวมานะครับไม่ต่ำกว่า1,400,000 คนนะครับโดยมีสัดส่วนชาวต่างชาติอยู่ที่ประมาณ 30% แล้วก็มีชาวไทยอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 7,500 กว่าล้านบาทนะครับก็เป็นสัดส่วนรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ประมาณ 40% แล้วก็คนไทย 60% นะครับ
ส่วนที่เป็นประเด็นอยู่สำหรับชาวอิสราเอลนะครับ เดินทางเข้ามายังอำเภอปาย
จริงๆนักท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าที่อำเภอปายก็ตามเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวเกือบทุกชาตินะครับถ้าเราดูจากสถิติแล้วเนี่ยอิสราเอลก็ไม่ใช่จำนวนที่สูงสุดแต่ก็อยู่ใน ranking ที่1 ใน 5นะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอื่นๆนะครับเมืองปายก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกับเมืองท่องเที่ยวอื่นๆที่มีความสุขสงบนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าประเด็นข่าวที่ออกไปที่เกิดกระแสความคลาดเคลื่อนทำให้เกิดการบิดเบือนเนี่ยณวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับมีผู้ประกอบการหลายรายก็สะท้อนข้อมูลมาว่าก็ยังขายได้เป็นปกตินะครับยังมีอัตราการเข้าพักที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการบางรายก็อาจจะสะท้อนมาบ้างว่ามีส่วนที่ได้รับผลกระทบบางส่วนจากการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขาดความเชื่อมั่นครับนี่ต้องขอเรียนว่า ถ้ามีกระแสข่าวแบบนี้ออกไปเนี่ยให้ท่านตรวจสอบนะครับแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อข่าวที่บิดเบือนนะครับอยากให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนะครับแล้วก็ยืนยันว่าอำเภอปายนะครับยังเป็นพื้นที่ที่น่าท่องเที่ยวอยู่นะครับนักท่องเที่ยวเกือบทุกชาติเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอปายเนี่ยเขาได้รับความสุขเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีเขาสามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำงานอยู่ที่อำเภอปายได้ในรูปแบบของ workation นะครับหรือเป็นกลุ่ม digital nomad เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเยอะมากแล้วก็อำเภอปายมีจุดสนใจหรือว่ามีสิ่งดึงดูดใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วอยู่พำนักได้นานกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนในเรื่องของน้ำตกน้ำแร่นะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆที่มีความสวยงามครับ